กูเลยคิดว่าถ้ากูเขียนใส่มือเนี่ย คือกูเอาออกมาได้ กูเลยเขียนใส่มือ คือไม่ต้องสงสัย
อย่างกับโพย
แต่คือไปเขียนโพยคือไปเขียนในห้องสอบนะ ไม่ได้เขียนก่อนเข้าห้องสอบไปนั่งเขียนในห้องสอบ
พอได้กระดาษพ้นมาก็จะเขียนโพยไว้อะ
ใช่ก็เขียนโพยไว้นี่คือ นี่คือเข้าห้องสอบแล้วก็เขียนโพยนะ ไม่ใช่เขียนก่อนเข้า ทุกคนจะเข้าใจผิด ก็คือไปนั่งเขียนอยู่ ทวน ทวนตามก็นั่งท่องท่องท่องกูกลัวกูลืมกูก็เขียน กูจำผิดใช่ไหมแล้วครูยืนนั่งตรวจอ่ะ ก็คือครูจะเห็น แล้วครูแม่งกูกลัวครูขำ
เออกูก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ากู
หรือแม่งก็แบบกูกูเขินครู
ไม่ไงคือเขาก็ทำเว้ย
คือ x เท่ากับสองแล้วอะไรก็ไม่รู้เท่ากับอะไรก็แทนจุดหมุนแล้วก็จุดอันนี้แล้วก็หมุนมาแบบเนี้ย
ละ
อย่าหาทำ
ติ อันนี้คือเพื่อนๆยังทำไม่เสร็จแล้วก็บางคนดูเฉลยมา สงสัยมันคิดว่าเราถ่าย IG Story จริงๆ เราถ่ายลง YouTube
คือกูควรเอากระดาษคดทดเข้าห้องสอบอ่ะ
คำว่าลืม
โอ้หนัก เอาก็โทษข้างหลังได้อีกตัว
ใช่ ไม่ กูกลัวกูทดผิด แล้วกูกลัวกูเขินครูไม่ใช่อะไร ไม่คือถ้าสมมุติกูทดผิดไง ก็กูก็เขินครูเหมือนกันไงมึงไม่ได้ที่กูแบบมันเป็นความรู้ที่ครูให้จับเหมือนเป็นอ่ะธรรมการอ่ะ
เขาไม่ได้จับ
กูจะไม่เขียนลงกระดาษทดเลยกูเขิน ทุกคนนี่คือเทคนิคการเข้าห้องสอบที่ดีเยี่ยมที่สุดแล้วในประเทศไทย แต่ไม่ควรทำตามมะเร็งผิวหนังกลับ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 .